รถ cab นะครับหรือว่าเป็นตัว Smart Cab นะครับได้รับความตอบรับที่ดีมาก ในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่องนะครับ สวย clean สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีรถมารีวิวให้สำหรับคุณลูกค้าดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยนะฮะในส่วนของตัวที่เป็นรถ cab นะครับหรือว่าเป็นตัว Smart Cab นะครับได้รับความตอบรับที่ดีมากนะฮะจากคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ วันนี้มีเข้ามาใหม่อีกคันนึงนะครับเป็นรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่เจ้า TOYOTA HILUX REVO นะฮะ สองจุดสี่ J Plus นะครับคันนี้ใหม่นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะรถปีเดียวเท่านั้นเองนะครับในส่วนของตัวที่เป็น Smart Cab สำหรับ Revo เนี่ยอันนี้คุณลูกค้าน่าจะเห็นกันดีนะครับแต่ว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับใส่ตู้ทึบให้แล้วนะฮะเผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหาในส่วนของตัวสีนี้อยู่นะครับแล้วก็ปีนี้อยู่นะครับตอนนี้มีเข้ามาที่ร้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครสนใจดูคลิปนี้แล้วรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับและสำหรับคันนี้นะฮะมาดูในความในสภาพของตัวรถนะครับความน่าใช้นะครับแล้วก็ได้อะไรบ้างในราคานี้นะครับเดี๋ยวผมมาไล่รายละเอียดให้ดูนะครับในส่วนของคันนี้นะฮะเป็นตัวรถสีเทานะครับสีนี้เป็นอีกสีหนึ่งนะครับที่คุณลูกค้าหลายคนชอบนะฮะขาวเทาดำนะครับแล้วก็สีเทาแบบนี้นะครับสวยมากนะฮะสำหรับสีนี้นะครับในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็คิ้วฝากระโปรงนะฮะก็จะเป็นโครเมียมนะครับโลโก้โตโยต้านะครับเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็หลอดไฟหน้านะครับเป็นหลอดฮาโลเจน reflector นะครับอันนี้ก็เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับหลอดตาเพชรนะครับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเนี่ยตรงนี้ยังไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าทางร้านสามารถใส่เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าที่มาออกรถกับทางร้านได้ไหมนะครับหรือว่ามาออกกับคันนี้ได้อยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมนะครับรายละเอียดเป็นยังไงนะครับมาคุยกันก่อนได้นะครับไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตนะครับเราพร้อมและก็ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกคนนะครับไม่ว่าทำอาชีพอะไรก็แต่นะครับติดแบ็คลิสต์ถ้าเกิดกลับมาผ่อนเป็นปกติแล้ว หรือว่าปิดยอดนั้นไปแล้วนะครับเผื่อว่าเครดิตของคุณลูกค้าเนี่ยมันอาจจะหายนะครับตรงนี้เราก็ต้องมาลองเช็คกันลองมาคุยกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สำหรับรถ cab นะแน่นอนอยู่แล้วนะครับการใช้งานที่อเนกประสงค์นะครับเราจะขับใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเป็นรถบ้านขับไปทำงานขับไปเที่ยวนะครับอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับนั่นคือในส่วนของวิ่งการวิ่งงานนะครับตรงนี้เราก็ใส่ตู้ทึบไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาไล่รายละเอียดการวิ่งงานตรงนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านข้างกันต่อดีกว่านะครับในส่วนของสภาพด้านข้างนะครับตัวรถสีเทาเสมอกันสวยจรดด้านท้ายนะครับรถคันนี้อย่างที่บอกนะครับปี สอง ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับชนเบาชนน้อยอะไรนี้ไม่มีแน่นอนนะครับหรือว่าโครงสร้างตัว body รถนะครับไม่ได้ตัดต่อผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพเปรียบเทียบกับป้ายแดงได้นะฮะผมบอกเลยนะครับคันนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีก สองเปอร์เซ็นต์ ให้ป้ายแดงเข้าไปนะครับในส่วนของตัวล้อนะครับอันนี้ยังเป็นล้อกระทะอยู่นะครับแต่คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะคันนี้นะครับถ้าเกิดเราชอบนะฮะรักในการแต่งรถสักนิดนึงหรืออยากให้ตัวรถของเราดูหล่อนะครับเราสามารถใส่เป็นล้อแม็กสี่ล้อได้นะฮะพร้อมยางปี สองพันยี่สิบ นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าล้อแม็กสามารถเลือกได้ไหมเลือกได้นะครับ ที อี สามเจ็ด อาร์ พี เอฟ วัน Well ซี อี อาร์ พี นะครับลายไหนที่มันอยู่ในใจของคุณลูกค้าเนี่ยนะครับ request เข้ามาเดี๋ยวเราทำการเอามาใส่ให้นะครับพร้อมรัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบ นะตรงนี้เราเบิกให้ใหม่เลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมนะครับอันนี้เนี่ยในส่วนของตัวรถเนี่ยมันยังเป็นเดิมๆโรงงานอยู่นะครับอยากให้ตัวรถมีมิติสักนิดนึงให้มันดูสวยนะครับให้มันดูมีเอกลักษณ์ก็เราก็โหลดไปก็ได้นะครับจัดทรงตัวรถข้างหน้านะครับหรือว่าโหลดท้ายนะครับอย่างเช่นโหลดหน้าสองหลังสามนะครับแบบนี้ step แบบนี้เราทำให้คุณลูกค้าได้อยู่แล้วนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาคุยรายละเอียดกันนะครับอย่างที่บอกนะในส่วนของที่เป็นรถใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับทั้งตัว cab และก็ตอนเดียวเนี่ยตอนนี้ที่ร้านเราครบคันนะฮะทุกอย่างสามารถเลือกได้ทุกอย่างสามารถสั่งได้นะครับตัวรถคันนึงอยากให้สเปคเป็นแบบไหนบอกเราได้นะครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะครับเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะแล้วก็มีการตัดด้วยตัวโครเมียมนะครับโลโก้ Hilux นะฮะด้านข้างนะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวมือเปิดนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับถัดมานี่ตรงนี้เห็นเด่นๆเลยนะฮะในส่วนของตัวตู้ทึบนะครับคันนี้เนี่ยเราใส่ตู้ทึบให้นะฮะความสูงสองเมตรสิบนะครับตู้ทึบนี่ก็สำคัญเหมือนกันถ้าเกิดคุณลูกค้าวิ่งงานกับบริษัทนะครับหรือว่าวิ่งงานอิสระต้องการจอดรถในบ้านนะครับหรือว่าความสูงตู้มันสูงไปนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นเมตรแปดสิบเซนก็ได้นะครับหรือว่าสองเมตรก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดที่ถามถามมานะครับหรือว่าที่ร้านเราใส่ให้เป็น standard อยู่แล้วเนี่ยก็คือความสูงสองเมตรสิบนะครับประมาณนี้ตู้ทึบสามารถเลือกความสูงได้นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าไม่ได้ใช้งานส่วนตู้ทึบล่ะเปลี่ยนเป็นใส่คอกได้ไหมคอกเลดเตี้ยมีพร้อมนะครับหรือว่าจะเอาคอกเหล็กไฟฟ้าคอกแซมเลดนะครับมาเลือกดูที่ร้านได้นะฮะเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนตัวล้อหลังนี่ก็เหมือนกันนะครับเป็นล้อกระทะอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดเราใช้วิ่งงานหนักสักนิดนึงนะฮะแม็กคู่หน้าขอบสิบแปดนะครับเลือกลายได้พร้อมยางปี สองพันยี่สิบ นะครับข้างหลังนี่เป็นยังไงนะฮะก็ต้องเป็นกระทะผ่าขอบสิบสี่นะครับแล้วก็รัดด้วยยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี นะครับปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันตรงนี้เราก็เบิกให้สำหรับคุณลูกค้าเลยนะครับอย่างที่บอกนะฮะครบคันจบครบภายในร้านเดียวนะครับตรงนี้ผมบอกเลยนะคุณลูกค้าที่บอกรถที่ร้านเรานะครับประทับใจแน่นอนนะครับทั้งในส่วนของตัวที่สินค้านะครับที่มีคุณภาพนะฮะและก็การบริการต่างๆนะครับตรงนี้ถือว่าครบเลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านท้ายต่อดีกว่านะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับตัวฝาท้ายนี่เดิมโรงงานเลยนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับตัวมือเปิดฝาท้ายนี่เป็นโครเมียมนะครับสวยมากอีกอย่างนึงเนี่ยในส่วนของ ตัว Revo นะครับหลายๆอย่างเนี่ยในการใช้งานเนี่ยถือว่าครบครันนะครับอันนี้ก็คือเป็นสภาพของด้านหลังของตู้นะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวนะฮะทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับและผมต้องเน้นย้ำแบบนี้เลยว่าตู้ทึบเนี่ยเราเบิกให้ใหม่หมดทุกคันนะครับทุกอย่างเราเบิกให้ล้อกระทะยาง เอ็กซ์ ซี ดี นะครับทุกอย่างเราเตรียมพร้อมให้สำหรับคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับเหลืออยู่ที่ว่าคุณลูกค้าชอบคันไหนนะครับแต่ถ้าเกิดสนใจคันนี้เราวิ่งงานด้วยเราวิ่งใช้งานตามปกติด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดงานที่เราจะไปวิ่งเนี่ยมันอาจจะบรรทุกเยอะนิดนึงนะฮะเกิน standard ของตัวรถที่แบบมันอาจจะกำลังไกลนี่หน่อยนะฮะ ถ้าเกิดมันเยอะมากจริงๆนะครับอย่างเช่นสองตันห้านะครับถึงประมาณสามตันแบบนี้เดี๋ยวเราจะเสริมแหนบให้นะครับคุณลูกค้าก็มาเลือกได้เลยหนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นสี่แผ่นว่ากันไปนะครับโช้คอยากได้เต็มกว่านี้หน่อยเป็นสี่ต้นได้ไหมอันนี้เรามาคุยรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวเราจัดการให้ได้อยู่แล้วเพราะว่าในส่วนของตัวรถที่ร้านเนี่ยนะครับเราจะทำให้ครบเลยแล้วก็ให้คุณลูกค้าพึงพอใจกับความประทับใจด้วยนะครับในส่วนด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารต่อเลยนะครับไป เรามาดูสภาพภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับสำหรับภายในนี่ก็จะคุมในโทนของสีดำนะครับคอนโซลหน้านะครับมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยมาให้ด้วยกันถึงสามจุดนะครับแล้วก็คอนโซลกลางนะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับตรงนี้เราสามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้นะครับ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะฮะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับส่วนตัวแอร์นี่เป็นแบบปรับ manual นะฮะแล้วก็คันนี้นะครับเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ central lock นะฮะกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับคุ้มเลยก็ถือว่าถ้าเกิดเป็นตัว Revo เนี่ยออปชั่นจะเยอะกว่าในแบรนด์หลักๆอีกสักแบรนด์หนึ่งนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่การใช้งานกับความชอบของคุณลูกค้าแล้วด้วยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือคันนี้รถปีเดียวเท่านั้นเองนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับในส่วนของตัวเกียร์นะครับคันนี้เนี่ยเป็นปี สิบเก้า แล้วนะครับเป็น สอง จี ดี นะฮะหก speed นะครับแล้วก็มีปุ่ม Eco Mode นะฮะเราอยากจะประหยัดน้ำมันสักนิดนึงก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากให้อัตราเร่งรอบมันเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยนึงนะครับก็เปลี่ยนมาเป็น Power Mode ก็ได้นะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับก็เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเดิมๆโรงงานเลยสภาพสวยนะครับโดยรวมเนี่ยตัวรถนะทั้งภายนอกก็ภายในนะครับการใช้งานน้อยตัวรถสภาพสวยใหม่กิฟนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ครบครันทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะเอาไปวิ่งงานแบบไหนนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานในส่วนของพวกโลจิสติกนะฮะสี่ล้อแบบนี้หรือว่าการใช้งานวิ่งขนส่งทั่วไปอะไรแบบนี้นะครับอย่างเช่น Kerry Shopee Lazada นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้วิ่งแบบนั้นอยากใช้เป็นรถบ้านปกติทั่วไปเลยได้นะครับเดี๋ยวเราถอดตู้ทึบออกเอานะครับไม่ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับและที่เหลือเนี่ยตัวล้อมงล้อแม็กการจัดทรงยังไงเนี่ยอันนี้เรามาคุยรายละเอียดกันนะครับสำหรับภายในก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวเครื่องต่อกันครับเรามาดูส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับนั่นคือในส่วนของห้องเครื่องนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นหัวใจสำคัญนะครับของรถทุกคันอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับตัวเครื่อง บล็อกเครื่องนะครับก็จะเป็นตัว สอง จี ดี นะฮะในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่องนะครับสวยคลีนทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับคานหน้านะครับแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บทุกอย่างนะฮะนี่คือเดิมๆจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะฮะแผ่นเพจนะฮะสติ๊กเกอร์มอกนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับน็อตทุกตัวอยู่จุดเดิมนะครับไม่เคยขยับหรือว่าน็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยถอดออกมาทำสีแน่นอนนะครับตรงนี้เรารับประกันให้อยู่แล้วนะครับเราขายแต่รถสวยนะฮะที่มีคุณภาพให้คุณลูกค้าเอาไปใช้งานกันต่อนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ TOYOTA Hilux REVO นะฮะ สองจุดสี่ J Plus นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำอีกทีนึงครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้สุดคุ้มเลยนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้นะฮะหรือว่าอยากเข้ามาดูตัวรถที่ร้านนะครับมาทดลองขับผมยินดีเลยนะครับหรือว่าจะเรียกผมไปขับด้วยก็ได้นะครับอย่างไงอย่างอื่นเดี๋ยวผมได้แนะนำเพิ่มเติมให้ได้นะครับคันนี้เนี่ยมันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่บอกนะฮะล้อแม็กสี่ล้อนะครับตู้ทึบสองเมตรสิบหรือว่าเมตรแปดหรือว่าสองเมตรนะครับข้างหลังอยากได้เป็นล้อกระทะผ่าแล้วก็ยาง เอ็กซ์ ซี ดี หรือว่าเสริมแหนบเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับตรงนี้อยู่ที่คุณลูกค้าตามความต้องการเลยนะครับอยากได้สเปคแบบไหนเราเน้นบรรทุกด้วยนะครับหรือว่าขับขี่ใช้งานปกติทั่วไปนะครับตรงนี้ได้หมดเลยครบภายในคันเดียวนะครับสุดคุ้มแบบนี้คุณลูกค้าดูคลิปนี้แล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อ่านต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับเลยเดี๋ยวอาจจะมีคลิปมารีวิวรถให้กับคุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับจะมีรถสวยๆรุ่นอะไรเข้ามานะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ